สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอมมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่นะคะจะมานำเสนอรถ Toyota Altis นะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะราคาขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี หนึ่งสี่ นะ คันนี้เป็นรถปลดจากระหว่างหน่วยงานราชการนะคะ สามารถเช็คที่มาที่ไปของรถคันนี้ได้เลยนะคะ book service ครบนะคะ แล้วก็ maintenance เนี่ยดีสุดๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมแท้ทั้งคันนะคะ รถไม่เคยมีการพลิกคว่ำนะคะ ชนหนักกับสีแต่แต่งเครื่องหรือกอไมมานะคะ คันนี้นะ บอกเลยนะคะว่า Toyota Altis นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ในบริษัทเรานะ ยอดขายเดือนหนึ่ง สี่สิบถึงห้าสิบ คันเลย เฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ ใช้ดีบอกต่อนะคะ อะไหล่เนี่ยไม่จุกจิกนะคะ อะไหล่ไม่พังง่ายไม่พังง่ายนะคะ พังยากสุดเครื่องอึดทนมากๆเลยคุณลูกค้าค่ะนะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี หนึ่งสี่ นะคะ คันนี้นะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลนะคะ มาค่ะนะคะ ไฟหน้า multi reflector นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ สวยงามเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะสามกไก่กไก่สองศูนย์ห้าห้านะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ Toyota Altis นะคะถือว่าเป็นรถตลาดนะคะที่ตอบโจทย์กับคนไทยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะออกรถมากี่รุ่นกี่ตัวกี่ generation นะคะ ก็ขายดีนะ ยอดขายปังปุริเย่ตลอดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพามาชมล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้นะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยนะ แม็กเนี่ยดูขัดดีๆก็คือเงาใหม่สวยมากนะคะ แม็กไม่เคยมีการกินฟุตบาทนะ ยางนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นอาทิตย์ที่ สี่สิบสอง นะคะ ปลายปีนะ คุ้มแน่นอนจากคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ภายในนะคะ ภายในเนี่ย คอนโซลนะคะ ด้านหน้าเป็นสีดำนะ ตัดด้วยสีเบจนะคะลวดลายโอเคเลยลงตัวมากๆนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้นะ ใหม่นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันโลนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันโลนะ พวงมาลัยนะคะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ มี multifunction เล็กน้อยนะคะ ตรงนี้นะ บอกเลยว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะสงสัยว่า multifunction เนี่ยสร้างมาเพื่ออะไรนะคะ บอกเลยว่า multifunction นะคะ ตรงนี้คือสร้างมานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คนขับละสายตานะคะ จากทางด้านหน้าถนนนะคะ บางคนเนี่ยนะคะ เอามือไปจิ้มจิ้มจิ้มนะคะ แล้วก็ละสายตาจากด้านหน้า จะทำให้เกิดอันตรายอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ ตรงนี้ตั้งมาตอบโจทย์นะคะ เพื่อลดอุบัติเหตุมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้นะ เครื่องเล่นนะ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี คือตรงนี้คุณลูกค้าหาสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะเบาะหนังสีเบจนะเบาะเดิมแท้จากโรงงานนะเบาะไม่ขาดไม่ยุ่ยไม่ยับนะคะ ฝ้าเพดานนะคะไม่มีรอยยันอักขระนะคะใสสะอาดนะคะตรงนี้นะ สวยงามนะคะสวยงามเลยนะคันนี้นะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจ้า Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะปี หนึ่งสี่นะคะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะไม่ใช้งานไป หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน โลนะเป็นรถมือเดียวนะคะเพชรยนต์ของเราเป็นมือที่สองนะคะเราซื้อเล่มเข้ามาทุกคันนะไม่มีการโอนลอยนะ ราคาดีงามมากๆจ้าคุณลูกค้าขานะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะด้านหลังเนี่ยกว้างนะคุณลูกค้าขาสังเกตกันไหมเอ่ยว่าทำไมแท็กซี่นะคะถึงนิยมเอารถ Toyota Altis นะคะมาทำเป็นแท็กซี่นะคะหนึ่งเลยนะเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานสองเลยนะคะช่วงล่างนิ่มนะคะนั่งสบายนะคะสามเลยด้านหลังเนี่ยกว้างนะคะกว้างขวางเลยนะตัวนี้ นะคะเหมาะเลยนะคะกับการเดินทางไกลนะคะไปเป็นครอบครัวนะ Toyota Altis ตอบโจทย์นะคะช่วงล่างทำมาดีระบบเบรกความปลอดภัยทุกอย่างดีหมดเลยนะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นน้องๆ Toyota Camry ได้เลยจ้ะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะคันนี้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคิ้วโครเมียมนะคะขั้นกลางขนาดใหญ่นะคะ เรามี Toyota Altis เนี่ยในสต็อกรถเนี่ยตอนนี้บอกเลยว่าเรามีเยอะมาก สี่สิบห้าสิบ คันเลยนะคะแล้วก็เข้ามาใหม่เรื่อยๆนะคะแล้วเราก็ขายออกทุกวันนะคะวันละสองคันสามคันห้าคันนะคะเรามีลูกค้าเข้ามาจับจองกันเรื่อยๆนะคะทุกวันนะคะ สำหรับใครเนี่ยที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะคันนี้นะปี สองพันสิบสี่ นะคะราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะหรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะก่อนจากกันนะคะก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ